อ่าครับผมมาดูวิธีทอดกุ้งกันนะครับ ที่พี่นนท์ไปกับพ่อเมื่อวันก่อนนะครับผมอันนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับผมออกเวลาเที่ยงคืนนะ อันนี้เรือนะครับผมนี่ ไปกันสามคนนะครับผมมีน้องชายนะครับ แล้วก็พ่อแล้วก็พี่นนท์นะครับผมนี่ ตอนนี้ก็ออกมาจากทะเลแล้วนะครับผมออกมา นอกทะเลแล้วนะสายเต็มไปหมดเลยนะครับผมด้านล่างนะสายเขียวๆนะครับ นี่พ่อก็ติดเครื่องแล้วนะครับผม ไปลุยกันเลย มาดูกันนะครับผมมาลุ้นกันว่าคืนนี้ จะได้สักกี่ตัวนะครับ บางช็อตบางตอนพี่นนท์ก็ลง TikTok ไปแล้วบ้างนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่คลิปเต็มนะอันนี้คือคลิปเต็มนะครับผมที่พี่นนท์ตัดมานะนี่เวลาเที่ยงคืนนะครับผม เที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้พ่อก็กำลังวางเหยื่อนะครับเป็นมะพร้าวนะมะพร้าวกับทุ่นนะครับผมมัดกับทุ่นโฟมนะครับให้มันลอย แล้วก็วางเป็นแถวนะวางเป็นแถวยาวๆนะครับผมเป็นแถวแล้วก็เป็นเหมือนวงรีนะครับวางเหมือนวงรีนะครับผม โอเคนี่วางเสร็จเราก็นั่งรอนะครับให้กุ้งมันลากให้กุ้งมันลากนี่เห็นไหมมันจะเป็น สีแดงๆนะครับผมมันสะท้อนมานะเราติด ไอ้นี่ไว้ด้วยนะครับผมติดเขาเรียกว่า เรียกว่าสติกเกอร์ที่มันสะท้อนตอนกลางคืนนะครับนี่พอไฟส่องไปปุ๊บมันก็จะเห็นแดงๆแบบนี้ นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ติดเราจะไม่เห็นนะครับ ดูยากนะถ้าเกิดว่ามันมีแต่ทุ่นนะมันจะดูยากมากนี่นะครับผม ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ นี่น้ำทะเลก็ลึกอยู่นะครับผมท่วมท่วมหัวเลยนะอันนี้คือเสา เสาหลักนะครับผมเสาด้านซ้ายด้านขวานะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแถวแบบนี้นะครับสะท้อนแสงนะครับเราส่องไปส่องไฟไปนะครับผมเราก็จะเห็นได้นะ ถ้าไหนแตกแถวก็แสดงว่ากุ้งมันลากนะครับผม ถ้ากุ้งมันลากเราก็ไปทอดอันนั้นนะครับทุ่นมันจะแตกแถวออกไปเลยนะ ก็จะรู้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราวางไม่ตรงนะเราก็จะไม่รู้นะว่าเฮ้ยเราวางเฉียงหรือเปล่าเอียงหรือเปล่านะครับนี่ลากแล้วลากแล้วทุกคน อันนี้พี่นนท์ตัดมาตอนทอดเลยนะครับ ป้าบเขาให้นะครับผมทอดทีแรกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้ไหมนี่นะครับผมทอดให้ติดทั้งทุ่น ทั้งเหยื่อนะครับให้มันครอบเลยนะแล้วก็สาวขึ้นนะครับผมมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมทีแรกตัวแรกนะครับผมจะมาไหม
ได้
อากาศก็เงียบๆเสียงคลื่นนะครับผมเสียงคลื่นเบาๆ นะครับผม สาวขึ้นมาลุ้นนะครับพี่นนท์นั่งลุ้นมากเลยนะเวลาอยู่ในเรือนะนั่งลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผม ลุ้นทุกรอบตื่นเต้นทุกรอบนะครับ <laughs> นานๆได้ออกกับพ่อทีนะครับ ช่วงนี้กลับบ้านอยู่บ้านก็ได้ออกบ้างนะครับ ปึ๊บปั๊บ ได้ไหม ได้ไหมโอ้ได้นะครับผมนี่ ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ
ตอนนั้น
ก็ไซส์สวยนะครับผมไซส์สวยนะ ไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าได้นะถ้าเกิดว่าทอดได้นะครับผมมันไซส์สวยเยอะนะครับได้ตัวแล้วเราก็ไล่ดูทุ่นอื่นต่อนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆครับเรือไล่ดูนะครับ เนี่ยก็เป็นแดงๆอย่างนี้นะพี่นนท์ยังดูยากเลยนะครับผมพี่นนท์สงสัยอยู่เลยว่าพ่อดูเห็นได้ยังไงนะครับผม ก็อาจจะเป็นความเคยชินนะครับผมออกบ่อยก็ เคยชินนะมองได้เห็นมองเห็นเห็นแวบๆก็รู้แล้วนะ พี่นนท์มองตั้งนานเฮ้ยมันยังไงวะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันลากยังไงอะไรเงี้ย โอเคมาดูรอบนี้กันว่าจะได้ไหมนะ สาวขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็ ม้วนหน่อยนะครับผมม้วนให้มันแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับบางทีเดี๋ยวกุ้งมันจะหลุดได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ม้วนนะ ม้วนสาวชั้นไปเรื่อยๆดึงขึ้นมา มีไหมตัวนี้น่าจะมีไหมทอดครั้งที่สอง มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ไม่เห็นนะตัวนี้เอ้ยได้อยู่นะครับผมเฮ้ยตัวใหญ่เลยนะตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ ใหญ่ครับผมดู โอ้โหไซส์ big big นะครับผมนี่ กล้ามกล้ามเขียวเลยนะกล้ามเขียวน้ำเงินเลยนะนี่อย่างสวยนะตัวนี้ ได้มาแล้วนะครับผมใหญ่หนึ่งใหญ่หนึ่งนะครับผมนี่ สวยงามตัวนี้ใหญ่เลย โอเคทอดอีกแล้วนะครับผมอันนี้พี่นนท์ตัดมาตอนทอดครั้งที่สามเลยนะครับผมครั้งที่สามเลยนะ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับผมทอดมาสองรอบสามรอบยังยังไม่พลาดเลยนะครับผมมาดูรอบนี้นะ ว่าจะติดไหมนะครับ
ตัวใหญ่ไหม
บ้านใครทำอาชีพแบบนี้บ้างครับผมนี่ ชิวๆนะครับผมแบบนี้นะ แต่มันก็รอนานนะครับผมคือวนรอบนึงดูรอบนึงก็บางทีก็สิบห้านาทีลากบ้างครึ่งชั่วโมงบ้างเป็นชั่วโมงก็ยังมีนะครับผมเป็นชั่วโมงก็ยังมีเราต้องรอนะครับเราต้องรอนะ รอบนี้จะได้ไหม
นานนะเปียกระตายบ้า
เอ้ยได้ครับผมได้ไซส์สวยอยู่ไซส์สวยอยู่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ได้อยู่ไซส์สวยไซส์สวย
พอได้อยู่
เนี่ย ไซส์แบบนี้ก็เนื้อแน่นนะเนื้อแน่นขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลยขาวโบ๊ะเนื้อแน่นนะครับผมตาแดงแป๊ดเลยตอนนี้กุ้ง
อืมอืม อืม
โอเคได้อยู่นะครับผม ทอดอีก ป้าบ โอเคนะครับมาดูรอบนี้มาดูรอบนี้ ได้ไหม ยังไม่เห็นเอ้ยได้นะครับผมได้นะ
จะได้ตัวนี้
ตอนแรกพี่นนท์หาไม่เจอนึกว่าไม่ได้แล้วก็เลยได้นะครับผมก็เลยถ่ายอีกนะ
อ๋อ
พี่นนท์จะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับผมไม่ได้ถ่ายแบบทีเดียวปืดเลยนะครับพี่นนท์ถ่ายกับโทรศัพท์เดี๋ยวแบตมันจะหมดนะครับผม ก็เลยต้องถ่ายเป็นช็อตให้ดูเนี่ย ถ่ายเฉพาะตอนทอดตอนเห็นตอนได้นะครับผมก็ประมาณนั้นนะ ทอดไม่ได้ที่ไม่ได้ถ่ายก็มีบ้างนะครับผมประมาณสี่ห้ารอบนี่
อืม ได้เลยจะได้นะ
รอบนี้ก็มันดีดขึ้นมาเลยนะดีดมาคือขึ้นข้างบนเลย เราก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะละ
จามแดง
ได้ละข้างบนแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนี่ ไซส์สวยเห็นไหมทุกคน ไซส์สวยมากนะแต่ละตัว ดู เนื้อแน่นนะไซส์สวย โอเคเราก็ไล่ต่อนะครับผม เราก็ไล่ต่อไปเรื่อยๆอ่ะมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว ทอดเข้าไปบัม เรียบร้อยครอบหมดเลยนะครับผมครอบทั้งทุ่นทั้งเหยื่อนะครับไอ้ไอ้ครอบแบบนี้นะถ้าเกิดว่าทอดไม่ครอบก็ มีสิทธิ์ไม่ได้สูงนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์ไม่ได้นะครับ โอเคมาดูกันรอบนี้จะได้ไหม ปึ๊บ มันลุ้นกันมันลุ้นกันพี่นนท์ลุ้นทุกรอบเลยนะอยู่บนเรือลุ้นทุกรอบเลย ลุ้นลุ้นให้มันได้ตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆทุกรอบไปเงี้ย one two three มาดูกันว่าจะได้ไหมแปมแทมแทนสายมาอีกแล้วโอ้ยได้ครับผมได
นั่นแหละ มันนั่น้แหละ
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนี่
เออ
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่ากล้ามมันจะเล็กกว่านะแต่ตัวใหญ่กว่าทุกคนนี่น่าจะใหญ่นะครับใหญ่เลยใหญ่เลยตัวนี้ดูใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้แต่ว่ากล้ามมันเล็กกว่านะใช้ได้นะครับผมตัวนี้
มันนั่นแหละ
big เลยไซส์ big นะครับผมได้อยู่ ประมาณสักสามขีดได้นะตัวนี้ สามขีดสี่ขีดประมาณนั้นนะ นี่วิธีการทอดนะครับผมก็แบ่งแหเป็นสามส่วนแบบนี้นะ พอทอดแล้วก็เวียง เวียงไปบานแบบนี้เลยต้องให้บานแบบนี้นะครับมันถึงจะครอบนะทั้งทุ่นและเหยื่อนะครับผม พี่นนท์ก็เคยทอดอยู่นะแต่ก่อนตอนเด็กๆทอดเป็นอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าทอดได้หรือเปล่านะไม่เคยได้ทอดเลย
เปรี้ยก็ได้ว่า
โอเค มาดูรอบนี้กันมาดูรอบนี้กันว่าจะได้ไหม ม้วนม้วนก่อนเห็นไหมสังเกตได้ว่าพ่อพี่นนท์จะม้วนทุกรอบนะครับผมม้วนเพื่อให้มันแน่นนะอย่าให้มันหลุดนะครับผมบางทีเผื่อมันดิ้นมันดิ้นหลุดได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ม้วนแบบนี้นะ โอ้โห รอบนี้สายเต็มเต็มครับผมได้สายเต็มเต็มเห็นไหมทุกคน
โอ้ซ้ายล้วน
<laughs> ดึงขึ้นมามีแต่สายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีสายแล้วแหแล้วแหแหมันจะไม่หุบปิดตัวกุ้งอ่ะเห็นไหมมันก็จะได้ยากนะครับผมถ้าติดสายแบบนี้เยอะๆนะครับตรงไหนมีสายนี่อด
ๆมีไหม ไม่มีซ้ายล้วนๆ
นี่หาไม่เจอเรียบร้อยนะครับผมรอบนี้ไม่ได้นะครับผมมาดูรอบนี้กัน ป้าบเข้าให้นะครับผมครอบแล้วเรียบร้อยนะครับมาลุ้นกันเมื่อกี้สายเยอะเกินไปนะครับผมสายเต็มแหเลย ไม่ได้นะครับผมมันไม่หุบนะอย่างนั้น
ผมมีซ้ายนะ
โอเคมาดูรอบนี้มาดูรอบนี้ รอบนี้ยังไงรอบนี้ยังไง ตอนนี้ก็น่าจะได้สักประมาณ เจ็ดแปด ตัวแล้วนะครับผมไซส์สวยๆก็หกตัวไซส์สวยๆหกตัวตัวใหญ่สองแล้วนะตัวใหญ่สองแล้วตอนนี้ ตัวใหญ่สองไซส์สวยๆประมาณหกตัวแล้วตัวเล็กสองตัวนะครับผมตอนนี้ที่ได้มานะครับ อันนี้ก็สายอีกแล้วนะครับผม สายเยอะเหลือเกินนะครับผมนี่เห็นไหม <laughs> ทอดมาก็ได้แต่สายนะ จุ่มน้ำขึ้นมา no ไม่ได้นะครับผม มาดูรอบนี้กัน <laughs> รอบต่อไป ทอดไปแล้วนะครับผมอันนี้ทอดไปแล้วนะสาวขึ้นรอจังหวะสาวขึ้นนะครับผม ย้ำนะครับผมพี่นนท์ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับผมพี่นนท์ถ่ายโทรศัพท์นะ แบตไม่พอนะครับผมถ้าถ่ายตลอดคือแบตไม่พอนะแบตมันจะหมดก่อนนะครับผม รอบนี้ได้ไหมเอ้ยได้ได้นะครับผมได้นะ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ความสะอาดที่อย่าปนเปื้อน
อ่าได้อยู่นะครับผมไซส์สวยนะครับไซส์สวย โอเคนะครับผมนี่คือผลประกอบการของวันนี้นะครับผมได้ประมาณ สิบห้า ตัวนะครับผมสิบห้า ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่สองนะครับผมไซส์สวยๆก็ประมาณ สิบ ตัวได้นะครับผมนอกนั้นตัวเล็กห้าตัวนะครับได้ประมาณมา สิบห้า ตัวนะครับผมได้ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับผมนี่ไซส์ประมาณนี้เลยครับผม